Samsung Galaxy M หกสิบสอง จะมาพร้อมกับอดีตชิปเซ็ตเรือธงอย่าง Exynos เก้าแปดสองห้า แบตเตอรี่จุใจที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ก่อนหน้านี้เคยมีการทำข่าวไปแล้ว มาอัปเดตเพิ่มเติมกัน MediaTek เปิดตัว Dimensity หนึ่งพันสองร้อย และ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คู่หูเรือธงบนเทคโนโลยีระดับ หก นาโนเมตร ใช้ ซี พี ยู ตัวแรงอย่าง Cortex เอ เจ็ดแปด สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ
I'm an actor.
พูดข่าวที่ในคลิปนี้จะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบตที่อึดที่สุดให้มาถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์จากค่าย Samsung และชิปเซตที่มีการเปิดตัวใหม่จากค่าย MediaTek ครับ แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ สมาร์ทโฟนตระกูล M Series ของ Samsung ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ขายดี เรียกได้ว่าขายดีเหมือนแจกฟรีกันเลยก็ว่าได้ เพราะสเปคที่ได้ค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยทีเดียวครับ คุ้มค่ากว่าตระกูล A Series เยอะอยู่ในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยาก แถมในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของซีรีส์นี้เลยนะครับ ปกติจะให้มาที่ ห้าพัน ถึง หกพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียว แต่เจ้าตัว เอ็ม หกสิบสอง รุ่นนี้เนี่ยคาดว่าแบตเตอรี่จะใหญ่มากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับเรียกได้ว่าดันไปถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวครับ โดยมีคนตาดีแอบเห็นข้อมูลของตัวโทรศัพท์มือถือในรหัส codename เอส เอ็ม เอ็ม หกสองห้า เอฟ ที่คาดว่าจะเป็น codename ของ Galaxy M หกสิบสอง บนเว็บไซต์ Geekbench ซึ่งแน่นอนว่าเว็บไซต์ดังกล่าวจะเป็นเว็บไซต์ในการทดสอบประสิทธิภาพของตัวโทรศัพท์มือถือต่างๆนั่นเองทำให้เราได้ทราบว่าชิปเซตของตัว เอ็ม หกสิบสอง รุ่นนี้จะขับเคลื่อนด้วยชิปเซต Exynos เก้าแปดสองห้า ตัวเดียวกับที่ใช้บน Galaxy Note สิบ และ Galaxy Note สิบ Plus โทรศัพท์มือถือเรือธงเมื่อ สอง ปีก่อน ก็ถือว่าแรงไม่น้อยเลยนะครับ แม้ว่าตัวชิปเซตจะมีอายุที่ผ่านมาถึง สอง ปีแล้ว แต่ก็ขอบอกเลยว่าประสิทธิภาพนั้นค่อนข้างดีเหมือนกัน เพราะผลิตบนสถาปัตยกรรมเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร เทียบเท่ากับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เลยทีเดียวครับ ซึ่งจากประสบการณ์โดยส่วนตัวนะครับ ที่เคยใช้ Galaxy Note สิบ แล้วก็ Note สิบ Plus มาที่อยู่บนชิปเซต Exynos เก้าแปดสองห้า บอกเลยว่าเล่นเกมได้ลื่นๆ เล่นทุกอย่างได้โอเคมากเลยนะครับ และจะเป็นเรื่องที่ดีมากถ้าชิปเซตตัวนี้อยู่ใน Galaxy เอ็ม หกสิบสอง จริงๆ ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจมากขึ้นมากเลย แบตเตอรี่ที่ให้มาก็คือ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ การใช้งานที่ยาวนานตลอดทั้งวัน ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ ระหว่างวัน ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีสำหรับคนที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือแบบบ่อยๆ เนาะ และแน่นอนมาพร้อมกับระบบ Android สิบเอ็ด ตั้งแต่เราซื้อเครื่องนี้มาครับ ส่วนรุ่นนี้นั้นเนี่ยจะเปิดตัววันไหนอะไรยังไง ราคาประมาณไหนเดี๋ยวขอเวลาอีกพักหนึ่ง ถ้ามีข่าวมาเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ดีกว่า มาพูดถึงชิปเซตของค่าย MediaTek กันบ้าง หรือที่เรียกชื่อว่า Dimensity นี่แหละ ล่าสุดเขาได้มีการเปิดตัวชิปเซตตัวใหม่ออกมาถึง สอง รุ่นด้วยกัน ได้แก่ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย และ Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่แม้ว่าจะไม่ได้ผลิตบนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร เหมือนกับเจ้าอื่นๆเขา แต่สเปคที่อัดมาในรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าแรงแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปว่างั้นเถอะ นอกจาก Dimensity หนึ่งพันสองร้อย แล้ว ยังมี หนึ่งพันหนึ่งร้อย มาด้วยชิปเซตทั้งสองรุ่นนี้ผลิตบนเทคโนโลยีระดับ หก นาโนเมตรทั้งคู่เลยนะครับ ถือว่าเป็นชิปเซตรุ่นแรกๆของทั้งค่ายอีกด้วย ที่จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Cortex เอ เจ็ดแปด โดยในส่วนของสเปคของ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้จะมี ซี พี ยู แบบ หนึ่งบวกสามบวกสี่ ในขณะที่ Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย จะมีสเปคที่ด้อยกว่ารุ่น หนึ่งพันสองร้อย เล็กน้อย จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ทั้งหมด แปด แกนเช่นเดียวกัน โดยจะมี Cortex เอ เจ็ดแปด ความเร็ว สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ทั้งหมด สี่ ตัว ขณะที่ด้านของ ซี พี ยู นั้น Dimensity หนึ่งพันสองร้อย และ Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต่างก็ใช้ จี พี ยู เป็น Mali จี เจ็ดเจ็ด ที่มีทั้งหมดถึง เก้า แกนด้วยกัน นอกจากนี้ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ยังรองรับหน้าจอ refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เฮิรตซ์ด้วย และตัว ไอ พี เอส ทั้งหมดถึง แปด แกน สามารถรองรับเซ็นเซอร์กล้องโทรศัพท์มือถือได้สูงสุดถึง สองร้อย ล้านพิกเซลเลยทีเดียวแถมยังรองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แบบ เอช ดี อาร์ ที่ทาง MediaTek เคลมว่า Dynamic Range จะดีขึ้นและกว้างขึ้นกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย นั้นก็ไม่น้อยหน้าครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับ refresh rate สูงสุดของรุ่นนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เซ็นเซอร์กล้องถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และ MediaTek ยังกล่าวอีกว่าโทรศัพท์มือถือที่ใช้ชิปเซ็ตทั้งสองตัวนี้จะถ่ายภาพ Night Mode ได้ดีกว่าเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือชิปเซ็ตดี คุณภาพของโทรศัพท์มือถือนั้นก็รองรับอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย คาดการณ์ว่า Realme Xiaomi Oppo และ Vivo น่าจะเป็นค่ายโทรศัพท์มือถือกลุ่มแรกๆเลยแหละที่เอาชิปเซ็ตตัวนี้ไปใช้นะครับ และถ้าหากมีข่าวว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนจะได้เอาชิปเซ็ตตัวนี้ไปใช้เป็นรุ่นแรกๆ เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับและนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย